ม้วนที่สี่
นั่นเอง
ลักษณะของเจตสิกสี่ประการด้วยกันเราเรียกว่า ลักขณาทิจตุกะ นะฮะลักษณะสี่มีสี่หัวข้อมีลักษณะเป็นต้น ลักษณะทิ ลักษณะบวกอาทิ นะเขาก็แสดงด้วยอย่างนั้น ถ้าโดยเจตสิกทั้งหมดแล้ว นะ โดย ถ้าเจตสิกทั้งหมดจะมีลักษณะอย่างไร อันแรกก็คือลักษณะที่จตุกะแสดงลักษณะของเขาคือ หนึ่งเป็นอะไร อาศัยจิตเกิด อาศัยจิตเกิดขึ้น แสดงว่าไอ้เจ้าเจตสิกนั้นต้องเกิดขึ้นร่วมกันกับ จิตเสมอ จะเกิดตามลำพังไม่ได้ เกิดตามลำพังไม่ได้ นะฮะ เช่นเดียวกันกับจิต จิตจะเกิดตามลำพัง โดยไม่มีเจตสิก ก็ไม่ได้ นะฮะ นี่ก็เป็น หน้าที่ของเขา คุณสมบัติของเขา ก็คือมีการเกิดร่วมกันกับจิต เขาสามารถจะเกิดร่วมกันกับจิตได้ที่เราเรียกว่าสัมปยุต ที่มันลักษณะของสัมปยุต มีอะไรบ้างลักษณะของสัมปยุต ท่านประมวล ลักษณะของสัมปยุต มีอะไรบ้าง เอก คือท่านที่ต้อง ฐานนามท่านเนี่ย เขาต้องการจะรู้จัก ท่านจะได้เอาไปท่อง นะ เพราะว่า เดี๋ยวก็พอจบแล้วก็ ยังไม่รู้จักท่านจำชื่อไม่ได้ แล้วท่านก็อุตส่าห์มาเยี่ยม นะ แล้วขออย่างหนึ่งนะคะ โดยมากท่านมานี่มาเล่นอะไรเอ่ยกับฉัน อาจารย์ทายสิ อาตมาชื่ออะไร แล้วกัน <laughs> ได้บ้างไม่ได้มั่งอย่างท่านเนี่ยจำได้เลย ไม่ ลักษณะที่จตุกะเป็นพิเศษ เอานะคะ ตกลงเป็นท่านสำเนานะคะอ้าวท่านว่าตอบมาสิ คะ ต้องเกิดพร้อมกันกับ และอะไรอีก เอกานิโรธะเมื่อเกิดพร้อมกันก็ต้อง ดับพร้อมกัน และอะไรอีกข้อที่สาม เอกาลัมพนะคือ มีอารมณ์อันเดียวกันกับจิตมันเกิดพร้อมกันนี่อยู่แห่งเดียวกันนี่นะฮะ มันจะรับอารมณ์แยกไปรับอารมณ์อื่นไม่ได้สิไปไหนไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน และอะไรอีก เอกวัตถุกะ อาศัยวัตถุอันเดียวกันกับจิต อันนี้นะฮะ แล้ว ปรมัตถธรรม ที่จะสัมปยุตกันได้นั่นนะมันมีอยู่สองอย่างเท่านั้นใช่ไหม คือจิตและเจตสิกเท่านั้นที่จะสัมปยุตกันได้ เพราะจิตและเจตสิกนั้น เป็นทำไมอ่ะ มันเป็นนามด้วยกัน เหมือนกับน้ำผึ้งกับน้ำอ้อยก็เป็นของเหลวเหมือนกันก็สามารถจะ ละลายปนกันได้ เอาละนี่นะฮะนี่เป็นเรื่องของ เจตสิก ว่าเป็นอย่างไร และเมื่อวานนี้เราก็บอกว่า เจตสิกนั้นทั้ง52นั้นน่ะเขาแบ่งออกไปตามหน้าที่การงาน นะฮะเขาแบ่งออกไปตามหน้าที่ตามลักษณะ ได้3กลุ่มด้วยกันหรือ3หมวด3กองอะไรก็ตามเถอะ หรือในที่นี้เขาใช้ว่าคำว่าราศี นะฮะแบ่งออกไปเป็น3ราศี3ราศีนั้นได้แก่ อะไรบ้างท่านฉลอง อัญญสมานา เวลาเรียกชื่อ จำตัวเลขติดไปเลย อัญญสมานาเท่าไหร่13ค่ะ นะฮะอัญญสมานา13นะฮะแล้วก็อะไรอีกล่ะคะ อกุศล14โสภณะ โสภณะ25จำตัวเลขติดไปเลย มันจะได้ติดปาก นะคะพูดอะไรถ้าอัญญสมานาก็13เลยไม่ต้องมานั่งคิดว่าอัญญสมานามีเท่าไหร่เนาะ แล้วนั่งนับ1 2 3เสียเวลา นะเนี่ยคือวิธีจำ พอนึกถึงมันก็จำติดไปเลย นะ นี่ในอัญญสมานาทำไมถึงเรียกว่าอัญญสมานา ทำไมถึงเรียกว่าอัญญสมานาพระแวว อัญญะแปลว่าอะไรคะ อื่นอื่น ทำอื่นอื่น เรียกอัญญะนะอัญญะ และสมานาแปลว่า เสมอ เอางั้นรวมกันเข้าจะแปลว่าอะไรล่ะ รวมเสมอกันกับธรรมอื่นๆธรรมอื่นๆนั้นหมายความถึงธรรมอะไรล่ะ หมายความว่า เจตสิกอื่นๆเจตสิกกลุ่มอื่น นะนั่นก็คืออัญญสมานานั้นสามารถจะเข้ากับ เจตสิกกลุ่มที่เป็นอกุศลก็ได้ กลุ่มที่เป็นโสภณะก็ได้ นะคะหรือจะพูดอีกในหนึ่งว่า ไอ้เจ้าอัญญสมานานั้น สามารถจะเข้าประกอบกับจิตที่เป็นกุศลเป็นอกุศลก็ได้ เป็นโสภณะจิตก็ได้ เราไม่เรียกว่ากุศลนะ เพราะเราเรียกโสภณะอย่างนี้ค่ะ ไอ้โสภณะหมายความว่าจิตที่ดีงาม นะฮะจิตที่ดีงาม ไม่ให้ผลเป็นความทุกข์ จิตที่ดีงามแต่จิตที่ดีงามก็ยังแบ่งออกเป็นสามประเภทนะฮะ สามประเภทก็คือเป็นกุศล เป็นผลของกุศลที่เราเรียกว่าวิบาก และกิริยา เป็นจิตของพระอรหันต์ ยังแบ่งออกไปเป็นสามอีกเพราะฉะนั้นเราจะไปเรียกว่ากุศลมันยังครอบคลุมไม่หมด นะเราเรียกกุศลอย่างเดียวไม่ได้เพราะมันจะต้องพูดครอบคลุมไปถึง จิตประเภทอื่นๆด้วย เราครอบคลุมไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าโสภณะโสภณะแปลว่าดีงามนะฮะ จิตที่ดีงาม นี้มาพูดถึง อัญญสมานานั้น13ดวงนั้น มันมีความสำคัญอย่างไร มีความ สำคัญอย่างไร ท่านกองมา มีความสำคัญยังไง คะ มันทำไมมันสำคัญยังไง มันสำคัญนะ อัญญสมานานี่มันสำคัญนะ สำคัญอย่างไร หากันใหญ่ หากันใหญ่เลย มันเหมือนกับตอนแล้วก็ได้แล้วนี่มันเหมือนกับธรรมอื่นๆนะ มันมีลักษณะอันหนึ่งก็คือว่า ไอ้อัญญสมานานี่นะฮะ มันเข้ากับจิตได้ทุกประเภท นะคะอัญญสมานาเนี่ย มันต้องเข้าประกอบกับจิตได้ทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นกุศล ทุกชาตินะ ชาติของจิตมันมีอยู่สี่นะชาติของจิตมีกุศลอกุศลวิบากกิริยา มันต้องเข้าประกอบกับจิตทุกชาติ ทำไมมันถึงต้องเข้าประกอบล่ะ เพราะมันเป็นตัวสภาวะที่สำคัญ ที่ทำให้จิตนั้นไปรู้อารมณ์ ไอ้เจ้าจิตเนี่ยมันทำหน้าที่ในการรู้อารมณ์ก็จริง แต่ถ้าไม่มีเจตสิกเข้าไปประกอบแล้วไม่มีสภาวะเหล่านี้ เข้าไปร่วมด้วยแล้วเนี่ย รู้อารมณ์ไม่ได้ นะมันจึงมีความสำคัญ มันต้องเข้าประกอบกับจิตทุกประเภท ไม่ได้บอกว่าทุกดวงนะ ทุกประเภทเท่านั้นเพราะว่า ตัวอัญญสมานานั้น ก็ยังแบ่งออกเป็น สองกลุ่มอีกคือสัพพจิตตสาธารณะ และปกิณกะ นะคะยังแยกออกไปเป็นสัพพจิตตสาธารณะเจตสิก7ดวงและปกิณกะอีก6ดวง ใน13ดวงนี่นะฮะยังแยกออกไปอีก ไอ้เจ้าสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกนี้เป็นเจตสิกที่ต้องเข้าประกอบ กับจิตได้ ทุกดวงสัพพะและทั้งหมดทั้งปวง เข้าประกอบกับจิตได้ทั้งหมด โดยทั่วไปนะแปลอย่างนั้นนะสัพพะแปลว่าทั้งหมดทั้งปวง และก็สาธารณะแปลว่าทั่วไปเจตสิกที่เข้าประกอบกับจิตทั้งปวงเป็นสาธารณะ โดยทั่วไป เจ้านี่แหละ7ดวงนี่แหละสำคัญที่สุดเลย นะเป็นตัว เป็นสภาวะ ที่ทำให้จิตได้รู้อารมณ์ ทำให้จิตรู้อารมณ์สัพพจิตตสาธารณะเพราะฉะนั้น เจ้าสัพพจิตตสาธารณเจตสิกนั้น ต้องเข้าประกอบกับจิตทุกประเภทและทุกดวง นะต้องเข้าประกอบกับจิตทุกประเภทและทุกดวง ส่วนปกิณกะ ปกิณกะเรี่ยรายเขาบอกแปลว่าเรี่ยรายเรี่ยรายนะไม่ใช่เรี่ยรายปกิณกะนี่แปลว่าเล็กน้อยเรี่ยราย คือ จะปกิณกะเจตสิกนั้น เข้าประกอบกับจิต เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ได้ทุกประเภทเหมือนกันแต่ไม่ทุกดวง นะฮะ ไอ้สัพพะจิตตสาธารณะเนี่ยมันเข้าประกอบกับจิตได้ ทุกประเภทและ ทุกดวง ส่วนปกิณกะประกอบกับจิตได้ ทุกประเภทแต่ ไม่ทุกดวง นี่คือความแตกต่างกัน นะมีความแตกต่างกัน สรุปแล้ว ถ้าจะถามว่า จิตนั้นน่ะมีเจตสิกเข้าประกอบอย่างน้อยที่สุดกี่ดวงคะ7 ดวงค่ะ นะ ใน จิตแต่ละดวงนั้นจะต้องมีเจตสิกเข้าประกอบอย่างน้อย7 ดวง7 ดวงนั้นก็คือ สัพพะจิตตสาธารณเจตสิก พอถึงแค่นี้ใครยังจับต้นชนปลายไม่ถูกมั่ง ห้ามหลับนะ จะบอกว่า ห้ามได้ไง ฉันจะห้ามให้ได้ล่ะ ฉันเป็นโรคอย่างนี้เวลาเห็นใครหลับหลับง่วงง่วงฉันก็มักจะถามมา ปลุกให้ตื่น เป็นเชิงแกล้งนิดๆนะ เอาล่ะนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ไปพูดถึง อัญญสมานาเจตสิกดวงแรก คือ ผัสสะนะฮะ ผัสสะเจตสิก ก็คือธรรมชาติที่กระทบถูกต้องกับอารมณ์ ในการที่จะจิตจะรู้อารมณ์ ในการที่จิตจะรู้อารมณ์ได้นั้น ต้องมีอารมณ์ด้วยนะ ต้องมีอารมณ์ มีอารมณ์ไปกระทบกันกับ ทวาร นะ เอา มีอารมณ์ไปกระทบกับทวาร ทวารใดทวารหนึ่งนะคะ ไม่กระทบพร้อมกันทุกทวาร ทวารมี6ทวารกระทบได้ทีละทวารเท่านั้นนะคะ พอ อารมณ์ไปกระทบกับทวาร ก็ทำให้เป็นกระเทือนถึงจิต จิตก็ออกมารับอารมณ์ ตรงทวารต่างๆนะฮะ ในจิตเนี่ยหรือวิญญาณเนี่ย ก็จะต้องประกอบไปด้วย เจตสิกนะฮะ ประกอบด้วยเจตสิก ไอ้เจ้าเจตสิก ดวงหนึ่งหรือสภาวะธรรมอันหนึ่ง มันก็มีความสามารถมีคุณสมบัติในการที่จะ กระทบถูกต้องกับอารมณ์ ไม่ใช่ ทำให้อารมณ์มากระทบถูกต้องกับจิตนะ จิตอันนี้ทำให้จิตเจตสิกนี่มันเป็นเข้าประกอบกับจิต มันก็ต้องทำงาน เกี่ยวพันกันกับจิต ก็ทำให้จิตนั้น ไปกระทบถูกต้องกันกับอารมณ์ ไอ้การกระทบถูกต้องกับอารมณ์อันนี้แหละ ก็ทำให้จิตสามารถจะ รู้อารมณ์ได้ นี่ขั้นหนึ่งนะ คือมันเข้าไป รับรู้อารมณ์ เหมือนกับ ถ้าเอา เราเอาน้ำแข็ง วางใส่มือ ทำไมมือเย็น เรารู้สึกไหมว่ามือเย็น รู้สึกนะฮะ รู้สึกได้ยังไง นะฮะเกิดจาก ตัว รูป นะฮะรูปนั่นก็คือรูป เตโช เตโชมีทั้งร้อนทั้งเย็น รูปนั้นไปสัมผัสถูกต้องกันกับปสาทรูปคือทวาร คือกายทวาร พอกายไปกระทบถูกต้องกับกายทวาร ไอ้ตัวจิตก็ออกมารับรู้อารมณ์ นะฮะ ออกมารับรู้อารมณ์ที่ ทวารนั้นๆนะฮะ รับรู้อารมณ์ พอรับรู้อะทำก็เกิดผัสสะไปกระทบถูกต้องกับอารมณ์เข้า มันก็รู้ทีเดียวว่า โอ้อารมณ์อันนี้ มันมีความร้อนความเย็น อย่างไร มันรู้อย่างนั้น ไม่ใช่ตัวประสาทรูป ตัวกายประสาทรู้นะ กายประสาทเป็นพวกรูป ไม่สามารถจะรู้อารมณ์ได้ แต่ที่ตัวไปรู้อารมณ์นั้นคือตัวจิต นะถ้ามารู้อารมณ์ทางกายอย่างนี้แล้วก็เรียกว่ากายวิญญาณจิต เรียกกายวิญญาณ นะไปรู้อารมณ์ทางกาย ก็เป็นกายวิญญาณ เนี่ยทำให้เรา รู้สึกเจ็บ เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง นี่แหละตัวประสาทรูป ก็สังเกตสิทำไมหมอเขาผ่าตัดเราได้ เขาฉีดยาสลบเพื่อไม่ให้จิตมันออกมารับรู้อารมณ์อันนี้ นะทำให้ประสาทนี่มันชา เขามากระทบแล้วมัน ไม่ไปมีผลต่อทำให้จิตออกมารับรู้อารมณ์ หรือทำให้หลับไป ทำระประสาทของเราให้มันชาให้มันหลับไป ไม่สามารถจะออกมารับรู้อารมณ์ได้ เป็นอย่างนั้น เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น ทุกวันแต่เราไม่รู้ ถ้ามันมีผัสสะแล้วนะถ้าเรามีทวาร มีอารมณ์แล้วจะห้ามไม่ให้รับรู้อารมณ์ ไม่ได้ มันต้องรับรู้วันยังค่ำ นะ จะปิดหูปิดตา บางท่านบอกว่า เข้ากรรมฐาน ต้องหลับตา นะ ถ้าหลับตาถ้ากิเลสจะนั้นไม่เกิดทางตา ไม่เกิดทางตามเกิดทางไหนได้ หูก็ได้นะจมูกก็ได้ลิ้นก็ได้ กายก็ได้ อย่างฉันชั่ว ใจ แม้ตัวนี้สำคัญ มันฟุ้งซ่านเดี๋ยวไปรับอารมณ์อันนั้นเดี๋ยวไปรับอารมณ์อันนี้มันมีอิสระซะเหลือเกิน นึกถึงอารมณ์นั้นอารมณ์นี้บ่อยๆกิเลสมันก็เกิด กิเลสมันเกิดตรงไหน ตรงที่จิตไปรับรู้อารมณ์ กิเลสมันเกิดตรงนั้น ที่ ท่านถือศีล นะ กิเลสนั้นมันมีอยู่3ขั้นตอนใช่ไหม มีกิเลสอย่างหยาบ คือออกมาทางกายและทางวาจา กิเลสอย่างหยาบ แล้วก็กิเลสอย่างกลาง เขาเรียกปริยุทธานกิเลสมีวีติกมกิเลสเราค่อยๆรู้กันไปก็แล้วกันเอาวันนี้เอาเป็นตัวอย่างนิดหน่อยก่อน ปริยุทธานกิเลสนั้น เป็นกิเลสที่อยู่ในใจ แม้ว่ามันจะไม่ออกมา ทางกายทางวาจาแต่มันอยู่ในใจ อย่างเช่น ใครเขาทำอะไรให้ท่านขุ่นเคือง แต่ท่านก็ไม่พูด ไม่ทำร้ายเขา นะฮะ แต่ใจล่ะ นะรู้สึกไหม รู้สึกไม่พอใจนะความไม่พอใจโทสะมันเกิดในใจของท่านแล้ว กิเลสมันเกิดขึ้นในใจของท่านแล้วนะ และยังมีอนุสัยอีก และไอ้ปริยุทธาอันนี้กิเลสที่อยู่ในใจนี่มาจากไหน มาจากอนุสัยกิเลส คือกิเลสที่ยังละไม่ได้ มันจะตามท่านมาทุกภพทุกชาติเดี๋ยวนอนเนื่องในขันธสันดาน เพราะฉะนั้นถือศีลนั่น ละกิเลสได้เฉพาะ ทางอย่างหยาบ นะ เพียงแต่ มุงหลังคาเท่านั้นนะ มันไม่ยังมีทางรั่วไหลออกมานะ ทำอย่างไรล่ะเราถึงจะละปริญฉาหรือกิเลสอย่างกลางได้ เขาบอกว่าให้ทำสมาธิ ให้ทำสมถะ ถ้ามันจิตไปรับอยู่อารมณ์อันเดียวอารมณ์อื่นไม่รับเพราะฉะนั้นกิเลสไม่มีไม่เกิดตอนนั้นไม่เกิด จิตก็ดิ่งลงสู่สมาธิ นะมีความสุขเลยอย่างยิ่ง แต่กิเลสหมดไหม ไม่หมด นะคะ กิเลสจะประหารกิเลสได้ก็ด้วย ปัญญาที่เกิดจากวิปัสสนาปัญญาหรือโลกุตระปัญญาเท่านั้นเอง นี่เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องที่ ให้รู้สึกไว้ ว่าเราจะทำอะไรด้วยความประสงค์อย่างไร นี่นะผัสสะนั้นก็มาพูดถึงผัสสะต่อไป ผัสสะนั้นมันเป็นเจตสิกที่เป็นสภาวะ ที่ไปกระทบถูกต้องกับอารมณ์ สภาวะที่ไปกระทบถูกต้องกับอารมณ์ นี้ ในลักษณะที่จตุกะนะมีการกระทบกับอารมณ์มีการประสานกับอารมณ์ นะทำให้มีการประสานกันระหว่างอารมณ์ทวาร และวิญญาณ นะเป็นเมื่อมีการประสานกันแล้วมีความสัมพันธ์นะเป็นเมื่อมีการประสานกันแล้วมีความสัมพันธ์กันแล้วก็เกิดมีการประชุมพร้อมกันสำหรับสภาวะธรรมทั้งสาม คืออารมณ์ทวารและวิญญาณ แน่ละผัสสะนั้นมันไปกระทบ มีธรรมชาติไปกระทบถูกต้องกับอารมณ์เพราะฉะนั้นเหตุใกล้ของผัสสะก็คืออารมณ์ ถ้าไม่มีอารมณ์จะไปกระทบกับอะไรล่ะคะ มันต้องไปลักษณะของเขา คือนำสัพพยุตธรรมนั้นไปกระทบถูกต้องกับอารมณ์ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอารมณ์นะคะ นี้วันนี้จะพูดต่อไป ถึงเจตสิกดวงต่อไป คือเวทนา